ทุกคนผมขออนุญาตพาทุกคนเข้ามาอยู่ในเกม ฉันคือส่วนไหนของแชมเปี้ยน แอล แอล เพราะฉะนั้นผมจะอยากขออธิบายวิธีการเล่นให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ เย่ตบมือ แปะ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 โอเค
เย้
วิธีการเล่นก็ง่ายมากนะครับ ก็คือตอนเริ่มเกมปุ๊บ ผมจะเอาภาพเป็นปริศนาขึ้นมาหนึ่งภาพ อย่างเช่นภาพนี้คุณจะเห็นเป็นส่วนหนึ่งของ skin อะไรไม่รู้ ซึ่งดูยากมากเลยถูกไหม คุณต้องเปิดอีเมลเอาทิ้งไว้ถูกไหมเอ่ย และสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องไปหาแชมเปี้ยนตัวนี้ว่าคือตัวอะไร อย่างเช่นตัวนี้เราสังหรณ์ใจว่าคือตัวทวิชใช่ไหมเราเข้าไปดู เราต้องหาให้เจอมันคือส่วนไหนของของ skin ถ้ายังหาไม่เจอก็ต้องหาใหม่จนเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าเราจะตั้งเวลาไว้นะครับ ถ้าสมมติว่าผ่านไปเกินสามนาทียังหากันไม่ได้ เราก็จะเปิดคำใบ้เป็นคำต่อไป อย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นตัว top lane อ่า เราก็สามารถพอเดาได้คร่าวๆแล้วน่าจะเป็นทีโมหรือเปล่านะ สมมติว่าเป็นทีโมใช่ไหมครับ สมมตินะ คุณเข้าไปที่ทีโมแล้วคุณต้องหาให้เจอว่าอยู่ตรงไหน รู้เป็นตรงนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือเข้า snipping tool กดว่าเป็นตัวอะไร แคปหนึ่งทีนะ เสร็จปุ๊บ เลือกในหมวดปากกา แล้วก็ขีดว่าเป็นตรงไหนนะโอเค อย่างนี้ผมขีดอย่างนี้เพราะมันคือส่วนของตรงเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วจากนั้นคุณ save และส่งมาใน Discord อ่ะ save ทีโมปั้ง คนแรกที่ได้ภาพอย่างนี้ขึ้นมาพร้อมกับ พร้อมกับกรอบสี่เหลี่ยมที่วงว่าคือส่วนไหนของภาพจะได้ไปหนึ่งแต้ม เราไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเจอคนแรก เราวัดกันที่ใครเป็นคนส่งก่อนคนแรก คนนั้นจะได้หนึ่งแต้มไป ใครที่ได้สิบแต้มก่อนนั้นคนนั้นเป็นคนชนะโอเค แล้วก็คนชนะมีรางวัลเป็นเงินหนึ่งหมื่นกีบ เย้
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 เย
อืม
้
<laughs>
โอเคงั้น
ได้เลยตอนนี้พี่หิวเงินมาก
โอเค โอเค อย่างนั้นก็
สิบบาทพี่ก็เอา
ผมผมขออนุญาตทำการเริ่มเกมแรกเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไป
เย้
เย
เย้ ภาพนี้คือ้ภาพของตัวอะไร ผมจะจับเวลาสามนาที
อ๋อ
เริ่ม
รู้แล้วรู้แล้ว
หนึ่ง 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 หนึ่งหนึ่ง
อะไรวะนั่นน่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เอา อยากจะย้ำนะ เป็นสามารถเป็น skin อะไรก็ได้ แล้วก็เป็นตัวอะไรก็ได้ ตัวละครไม่ซ้ำ
Yeah, boy.
อะไร
รู้แล้วเด้อ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เกินไป คุณฟาเซีย
เอ้ย ไม่อยากจะบอกยังอยู่ที่ Aatrox อยู่เลย
ถูกต้องแล้วครับ ตัวนี้คือมันคืออากาลีทุกคนคุณฟาเซียส่ง
อากาลี skin คลาสสิกค่ะ
อากาลี่เหรอ
มาแล้ว ใช่ คุณฟาเซียส่งมาแล้ว โอ้ยเฮ้ยโหดเกินไปอ่ะ
เห็นแดงๆคือนึกว่าเป็นนี่เนี่ย
ความหวังมันเริ่มริบหรี่แล้ว
อุ้ย
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ว่ะ
เอามามาโอเค
แย่
ตาต่อไปนะ อันต่อไปจะยากมากๆโอเคนะพร้อมไหม
โอเคครับผม
โอ้ยากมากเลย
ยากมากๆ ยากมากๆจริงๆ ยากมากๆจริงๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
อะไรวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
แปลก
อะไรเดี๋ยวนะ
อ่ะอ่ะอ่ะโหยากมากยากมากมันเป็นอะไรที่แบบอาจจะหลอกหรือพลิกแพลงอะไรก็ได้อยากจะย้ำนะเป็น skin อะไรก็ได้นะครับ
ได้แล้ว
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้เหรอ
หืม
ฮะ
ใช่เหรอ
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
ว้าว
เฮ้ยแต่ว่าผมวัดว่าใครส่งมาคนแรกนะอย่าเพิ่งท้อใจ
เกินไปคนเนี้ยอันนี้ยากจริงมาแต่ฉาก
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตายเถอะ ช็อกไปแล้ว
เฮ้ยทำไมเร็วจังอ่ะใช่ครับมันคืออามูมูครับ
ถูกได้ปะ อุ้ย สุดยอด
อ๋อ
เฮ้ย
ไง
มูมูเหรอ
ใช
ไม่อยากจะพูด่คุยก็ยังไม่กดสักตัวเลย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
แต่ว่าไม่รู้เลยว่าตัวอะไรในชูริมา
พี่ แบบนั่งแบบนั่งนึงเอ๊ะมันมีอะไรสีแบบเงินอะไรของเขาฟ้าวะ
ถูกต้องครับมันคืออามูมูเฮ้ยทำไมผมไม่คิดว่า
สุดยอดสุดตึงเอาว่ามีคนท้าชิงคนแล้ว
ผมไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้เนี่ย พี่หมวยได้ไปหนึ่งแต้มตอนนี้ขอสรุปคะแนนนะครับพี่หมวยหนึ่งแต้มคุณวาเซียหนึ่งแต้มคุณไอแอมแซบศูนย์แต้มและเจนุ่นศูนย์แต้มเย้ภาพต่อไป
เย้
หนึ่งโอเคโอเคพร้อมแล้วนะครับภาพที่สามนะภาพที่สามนะ
รู้แล้ว
ยัง
อะไร
อ่ะยังโอเคโอเคโอเค สองสาม go อันนี้โคตรยากอันนี้ยากจริงอันนี้อันนี้ผมผมจริงๆอันนี้ผมไม่โจกละอันนี้ยาก
ฉันรู้ ฉันรู้
ฮะ
หวี
จริงเหรอ เอ๋
เอาอ่ะมีคนรู้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหรือเขาปั่น นี่แล้วนะเขาเรียกว่า My Game ใช่ไหมครับเนี่ย
A few moments later.
ไม่กดดันเลย
เอ๊ะไม่ใช่นี้
แบบไม่มีในหัวเลยตอนเนี้ยแบบนึกอะไรไม่ออกเลย
หมดเวลาโอเคทุกคนกลับมาหน้าหลักก่อนผมมาหน้าหลักก่อนนะ
โอเค ครับผม
ผมจะให้คำใบ้แต่ทุกคนต้องกลับมาหน้าหลักก่อนโอเคนะ
นะคะ
อ่ะฮะ
เราจะเราจะให้คำใบ้ทุกคนแล้วก็ทุกคนก็อาจจะรู้แล้วเพราะว่าคำใบ้นี้ง่ายๆมากโอเคผมจะให้พร้อมกันนะสาม สอง หนึ่ง ตัวนี้เป็นอยู่ตำแหน่งมือสังหาร
It was at this moment that he knew. He up.
เฮ้ย
เอ้ยคุณพาย
ชิบหาย อะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไร
อะไรอ่ะเฮ้ย
เอาแล้วคุณพายหลุดคุณพายหลุด
ใช่ลงยังไงลบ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 
โมคะโมคะเลยโมคะโมคะ
ตาที่โมคะตาที่โมคะเราอ่ะอันต่อไปยากจริงๆอันต่อไปไม่ยากอาจจะเป็นตัวละครที่ทุกคนไม่รู้จักโอเคนะสาม สอง หนึ่ง โก
โอ้
ไป
อ๋ออ๋อ
ยาก
คุณพาย
อ๋ออ๋อ
ไม่น่า
เอ้ย เร็วใครจะได้คนแรก
อะไรวะตรงไหนอะ
ผลตัดสินจากคนที่ส่งมาคนแรกนะคนที่ส่งมาคนแรกเท่านั้นนะ ติ๊ก
เน็ตฉันต้องเร็วเน็ตฉันต้องเร็ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอ้ยใครได้
พี่หมวยได้
เฮ้ยพี่หมวยเร็วมาก
เร็วมากเน็ตไวมากไม่นะ
เน็ตไว
เอคือติดเขาเร็วหรือคิวพี่มันช้าวะแบบยังนั่งเลยว่าเอ๊ะแล้วกูคิดจินตนาการแล้วไปเป็นลูลูคือเป็นอะไร
ต้องต้องแค่นี้เหรอ
พี่หมวยกำลังมาแรงมาก
โอเคภาพต่อไปภาพที่สี่นะอันอันนี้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 ผมก็จำไม่ได้เป็นภาพอะไรก็เตรียมตัวนะครับห้า สี่
ไม่นะ
สาม
กาเลน
สองหนึ่ง
หืม
ยากไหม
อ๋อ
แต่มันยากตรง skin นี่แหละผมว่ามันยากตรง
อะไร
skin นี่แหละ
เราฟาเน็ตอย่างโง่เลยไม่นะ
อะไรปะ
ฟาส่งไปแล้ว
คนคนชนะต้องร้องเพลงด้วยครับคนชนะต้องร้องเพลงด้วย
ฟาส่งไป
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาคุณ
แล้ว
ระหว่างที่เขา
ฟาเซียส่งมาแล้ว
ระหว่างที่เขาส่งไปแล้วพี่ยัง
ฟาเซียส่งมาแล้ว
search คำว่านาสัตว์อยู่เลย
ไม่นะ
ผมหา skin เพชรชาหาแบบเฮ้ย
ทำให้พี่ขายขำเกินไปไหมเนี่ยโอ้
เออ
นึกว่าเพชรชา
ไม่นะ
คุณฟาเซียขอสักท่อนได้ไหมครับ สามสี่
อะไรกัน ที่เธอเคยบอกฉันอย่า
สี่
ร้องไห้ อยู่ให้ได้นะเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ
เอ
เย้
เย้
อันยัง
พอจัง
อันยัง
ร้องเพอมาก
โอเคโอเค เพราะเกินขออนุญาตสรุปคะแนนนะครับตอนนี้ก็เป็น พี่หมวยสองฟาเซียสองแอมแซบศูนย์คะแนนเจนุ่นศูนย์คะแนนเจนุ่นคุณแอม
เอ
เย้
แซบต้องต้องเร่งมือหน่อยนะ โอเคอันอันน่ายากอันน่ายากจริงๆอันน่ายากจริงๆ
น้ำไม่เย็นนี่
มามาดูกัน
โอเคนะ ห้า สี่ สามสอง หนึ่งโก้โห โหโคตรยาก อันนี้อันนี้ยากจริงอันนี้ยากอันนี้ยากผมจำได้อันนี้ยากมาก
อืม ไหนวะ ไม่ใช่
ช็อกไปแล้วอะ
ได้ไหมเอ่ย
ช็อกไปแล้ว
ร้องไห้แล้วนะ เอ่อ
อ๋อ คนมาใช่ปะ ว้าวเหมือนเลยเหมือนเลย
ยากนะ
เอ๊ะ
เหมือนเลย
เอ๋
ตัวอะไรวะ
เจอแล้วเหรอมีคนเจอจริงอ่ะ
เหมือนเลยแต่เน็ตฟ้าแย่มากไว้นะ
มีคนเจออ่ะเฮ้ย
อืม
ทุกคนว่าเหมือนไหมคะฟ้าว่าเหมือนนะเหมือนมากด้วย
ใช่มันคือวารัสไอ้ดีไกก็คือวารัส
มันไม่มี skin เลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วผมจะเฉลยอย่างครับผมเหลี่ยมครับมันเป็น skin หลักหมดเลยขอบคุณครับ
เออถึงว่า
เออ ทุกคนโดนผมเหลี่ยมแล้ว หรือจริงๆในอนาคตอาจจะมีตัวมี skin ก็ได้เลยสามสองหนึ่งไป อุ้ยอันนี้ยาก อันนี้ยากจริงอันนี้ยากเลยอันนี้ยากแบบยากจัดยากโคตรโคตรจะยาก
เฮ้บอย
เจอแล้วจ้า
อุ้ย
ฮะ
คนเจอแล้ว
จริงเหรอเจ๊เจนุ่นเจอเหรอ
ฮะ
ใช่
มีใครเจอ
ฉัน เน็ต เน็ตพันเมกเหลือได้แค่นี้เหรอ
โอ้
อุ้ย
โหโคตรไว
เอาว่ะ
แก้วน้ำชาเหรอ
สุดยอด
เฮ้ยพี่หมวยเจอแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมเจอกันเร็วขนาดนี้อ่ะ
ไม่ไหวอย่างไว
หืมอ๋อไปเลยเนี่ย
แล้วจินตนาการของพี่ไป
นั่นแหละที่ไม่อยู่ในหัวเลยเมื่อกี้
จินตนาการของพี่ไปโยลิก
ไปนู่นเลยอะไป skin นั้นเฉยเลยไอ้ skin แก้วน้ำชาของเอ็ดเดียว
โอ
ฉันกดเซน้หน้าไปแล้วอ่ะ
มันง่ายเกินไปจริงๆเหรอโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่อันน่าอันน่ายากขึ้นมันจะยากขึ้นตามลำดับนะครับ ห้า
แน่นอน
สี่ สาม สอง หนึ่งโอ้โหอันเนี้ย
อะไร วะเนาะ
เฮ้ยอันนี้ยากเนาะอันนี้ยากเนาะ อันนี้ยากขึ้นจริงจริงๆยากขึ้นนะ ใบนะดูจากเพลงก็รู้นะครับเป็นตัวละครประเภทไหน
เพลงเหรอมีเพลงด้วยเหรอ
มันเป็นเพลงเหมือนแบบเพลงเพลงกล่อมเด็กอ่ะ
นั่นดิ
<laughs> มันนึกออกอะแต่แต่มัน
เพลงกล่อมเด็กเฉยเลยไหมนะ
เออ มีอะไรหลุดมาในหัวไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
มีในหัวแต่ นึกไม่ออกเดี๋ยวนะ
มีในหัวแต่พอกดเข้าไปมันไม่มี
ต้องหาให้เจอ ต้องหาให้เจอด้วยนะต้องหาให้เจอนะที่ตรงไหน
อืม
skin ไหนด้วยนะอาจ ฮะ
เจอละ
ฮะ
ใช่ เจอแล้ว
มีคนเจอแล้ว เอ๊ะ
โอ้เกิน
เพลงกล่อมเด็กมีอยู่คนเดียวอะที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กอะ
ใครอ่ะ
อ้าวเหรอคารอนเหรอ
ทารอนเป็นพี่เลี้ยงคาตารู้อะ
เอ้าเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
รู้รู้แค่นั้นแต่ไม่รู้ว่าเป็นพี่เลี้ยงกล่อมเด็ก
เอ้าจริงเหรออันอันนี้อันผมผมใส่เพลงมามั่วแล้วผมก็เลยพูดอย่างนี้
ผมไปหา
ตอนนี้
จบเลย
นู่น
นะ
อะไรวะหาน็อก
ว่า
งั้นก็รูปต่อไปห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโกโป๊ะอุ้ยเอาแล้วอันนี้ยาก อันนี้ยากครับอันนี้ยาก ผมผมจะพูดยากทุกอันไม่ได้เนาะโอเคอันนี้ง่ายมากเลยทุกคนอันนี้มันง่ายมาก
เจอละ
มันง่ายสุดๆเลย
เจอแล้ว
ฮะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าใครส่งมาก่อนใครส่งมาก่อน
แต่ว่าเน็ตฟาร์มโง่มาก ยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้แล้ว
เอ้าเจนุ่นกำลังพิมพ์หรือเจนุ่นเจอแล้ว ไอแอมซัได้หนึ่งแต้มแล้ว
โอ้โห อย่างน้อยก็ไปไข่
ดีมากครับรู้สึกกว่านั้น
จบแล้วครับ
ผมไปศูนย์แต้มแล้ว
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโก
โอ้โห
โอ้
main support ที่รู้
แต่ว่า
ทันไหม
เฮ้ยผิดตัวผิด
ส่งส่งทัน
เอ้ย
ตัว
ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เอ้ย โอ้พี่หมวยเร็วเกินอ่ะเอาตรง
ส่งไม่ทัน
อ่า
ๆอ้า
แต่ว่ายอมแพ้ไปแล้ว ลาก่อน
ถูกต้องนะครับ
ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน
ตัว อัปเดตคะแนนนะครับพี่หมวยห้าคะแนนฟาเซียสามไอแอมแซบหนึ่งเจนอุ่นศูนย์คะแนน
เย้
เย้ โอเคขออนุญาตนับถอยหลังห้า
เย้
สี่สาม สอง หนึ่งไปอุ้ยนี่ยาก
เดี๋ยวภาพยืดด้วย
อันนี้ไม่ยาก
เนี่ยนะ
ใช่ใช่
อืม
เออ
อืม น่าสนใจ
เอ่อ
ยืดทีช็อกไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย เอ่อ
ยืดทีช็อกไปแล้วยืดทีช็อกไปแล้ว
อะไรวะเนี่ยเอ๊ะหรือว่า
skin ไหนเอ่ยมันคือ skin ไหนเอ่ย
เหมือนจะเมื่อกี้เปิดผ่านอยู่นี่หว่า
เอาแล้วเจนุ่นจะได้หนึ่งแต้มหรือเปล่า
<laughs>
เอ๊ะ เบบี
เอ๊ะ
ถูกหรือเปล่านะ
อะไร
ถูกหรือเปล่านะ
อุ้ย
เออเนี่ยจริง
ฟาเซียถูกต้อง
โอ๊ย ผมกด Darius ผมนึกว่าเป็นขวาน
แสดง แสดงว่าถู
ไม่ใช
<laughs>
โอ
กแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้
่
้
โอ้ไม่นะ
ผมเข้า Darius แบบ Darius ตัวแรกเลยอะ
ไม่บอกแล้วว่าภาพมันยืดแล้วมันดูยากขึ้นนิดนึง <laughs> ไม่นะ
เฮ้ย
แบบเข้า Darius ไปแล้วคือแบบว่า
มันคือดาเลียสครับ
เอ๊ะ มันตรงไหนอะ ไม่ใช่ขวานนี่
<laughs>
ไม่นะ
น้ำตาไหลเลยเจะภาพยืดโอ้ my god
คือแบบมันเป็นสีแบบสีธีมนี้มันเป็นของ Noxus แน่ๆอะผมก็เลยไปหา Samira ก็ไม่ใช่
ฮ่าโดนผมเหลี่ยมซะแล้ว ครับ โอเคเป็นฟาเซียสี่พี่หมวยห้าแอมแซบหนึ่งเจนุ่นศูนย์เจนุ่นเกือบทำได้แล้ว อีกหน่อย ห้า สี่สาม สอง หนึ่งไปแล้วนะตัวต่อไป โอ้โหผมยังมองไม่รู้เรื่องเลยมันคือตัวอะไรอะ
<laughs>
มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร
มาที่รู้จะส่งทันไหมอีกเรื่อง
มีอยู่ตัวเดียวอะ
สีไม่ใช่
เฮ้ยพี่หมวยรู้แล้วเหรอ
ตัวอะไรวะ
ยอมแพ้แล้วอ่ะกดส่ง
ว่าเล่น
โอ้โห
ไปแล้วแต่ว่าเน็ตไม่ไปไม่นะ
จริงเหรอ
ลาก่อนฟาเซีย
โอ้โหเฮ้ยเราเจอแต่คนโหดในนี้ว่ะ
ไม่ได้มีความเป็นจินในรูปเลย
มันคือกระจกครับผมเพราะว่า splash art มันจะเป็นกระจก
ขอบกระจกไง
โอ้
ใช่เป็นกระจก
แบบว่าใน splash art อะมันจะกลับด้านกับในเกม
อ๋อ
พอเอาเงาในกระจกมา ใช่
โคตรเฟี้ยว โอเคภาพต่อไปนะเป็นภาพที่ยากมากจริงๆอันนี้ยากยากสุดๆเลย ห้า
นะ
สี่สามสองหนึ่ง ไป
เอ๊ะ
คุณไหม
อย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวแล้วโอเค
ฮะ จริงเหรอ หรือมันชัดไปเหรอ
ใช่ชัดมาก
เอ้า ผมก็พยายามให้มันยากขนาดนี้อะเฮ้ย
เอ๊ะหาไม่เจออะตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห
แต่เขาส่งไวกว่า
ใครได้คนแรกอ่ะ เอาว่าพี่ป่วยตรงไว้กว่าแบบเสี้ยววิจริงๆเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ไม่นะ <chuckles>
โอ้ยังเอา
หาไม่
หมวย
อ๋อ
เจอไม่
เจ็ดแต้มนะครับ
เข้าใจแล้ว
รู้ตัวอะไร
ตอนนี้นะคือพี่หมวยขาดอีกแค่สามแต้มก็จะได้ที่หนึ่งเลยแล้วก็ฟาเซียขาดอีกหกแอมแซบขาดอีกเก้าเจนุ่นขาดอีกสิบโอเค
ลา เคยสักที ลาก่อน
<laughs>
ขอให้โชคดี <laughs>
โอเคภาพหน้ายากมากนะใครชนะต้องเป็นคนร้องเพลงโอเคไหม
ว้าว
ห้า สี่
<chuckles>
สาม สองหนึ่ง โก
อ๋อ ก็มันก็มันก็ไม่ไม่ยากนะ
อ้าว
อ้าว
นึกไม่ออก
เห็นปุ๊บผมรู้เลยอะ
ไม่นะ
ว่ามันเป็น
ลาก่อนฟาเซียเน็ตน่ะ
บอลลูน
เอ้ย
ตัวม่วง
โอ้โหแต่มันไม่ทัน
มันยากจริงๆ
เฮ้ย
อ้า
โอ้ยหุย ส่งกันแบบเร็วมากฟาเซียได้ก่อน ยินดีด้วยส่วนฟาเซียต้องอีกสักเพลงแล้วครับมา
<chuckles>
หนึ่งสองสาม
ไม่นะนึกเพลงในหัวไม่ออกช่วยด้วยใครก็ได้
ขออยากมาเล่นกับไฟได้ไหมครับ
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
โย
Just stay away from me ถ้าเธอมาเล่นเล่นกับใจ อย่างนี้ก็ไม่เอา อะไรอะร้องไม่ได้แล้วลืมว่านะ
ตบมือเย่ปัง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 
ช็อกไปแล้ว
เย้เย้เย้
โอเคภาพต่อไปนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปโอ้โห สุดท้ายเราก็ได้ภาพที่ยากมาแล้วสินะ ทุกคนต่างร้องไห้กันแน่ภาพเนี้ย
เอ๊ะแปลก
<laughs>
แปลกมาก
ทำไมขำเงี้ย
นั่นดิเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ
อืมมันยากเลย
คุ้นมากเลยอะธีมแบบว่า
อ้าว
เฮ้ยรู้แล้วเหรอ เจนุ่นสู้ๆเจนุ่นเจนุ่นทำได้
กำลังจะมาแล้ว
นี่เหรอ
นี่ชัด
<laughs> คุณไหม ใช่
มันคือ
อ๋อ
เฮ้ย
มา
คอกแมว
ไม่อยู่ในหัวเลย
มาชื่ออะไรคอกแมวปะ
อี คิวจะจา
ออกแมว
คักเมา
ปุ๊บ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 
โหดมากโอ้โหดมาก โหดสุดๆไปเลยอ่ะโอเคตัวต่อไป เป็นตัวที่ค่อนข้างจะยากพอสมควร เราบอกลูกตาเลยมันจะยากจริงไหมเนี่ย
<chuckles>
เริ่มห้า สี่ สามสองหนึ่งไป เอา
โอ้
โห
ได้แล้วมั้ง
ผมยังมองไม่ออกเลยมันคืออะไรอ่ะ มีใครมองเห็นไหมครับคืออะไร ดิ
โอ้ยวงวงเกินไปนิดนึงแต่น่าจะได้อยู่
เจอแล้วเหรอ
ใช่
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่แอดแอด
ไม่นะ
ไม่เหรอ
โอ้ย
แปลก
โอ
แปลกมาก้ๆอ๋อ
โอ้ยคุณฟาจิ เจนุ่นเจอเหรอเจนุ่นก็เจอเหรอ
แอนนี่เนี่ย
กำลังจะแคปเลยไม่ทัน
ใช่ ใช่
หมีหมีแอนนี่
เป็นทั้งไฟเป็นทั้งสี
ใช่ใช่
ใช่
แดง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ออนได้ยังไง
ใช่
ไม่นะ
โอ้
<laughs> แย่มาก
แม็กบอกวอลลีเบย์ขำมาก
โอลิแป
ไม่นะ
<laughs>
ใกล้แล้ว
โอเคใกล้ถึงความจริงแล้วครับใกล้ถึงความจริงแล้ว
ใกล้ตายแล้วพี่หนังใกล้ตายแล้ว
ไม่พี่นุ่น
<laughs>
พี่นุ่นฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบ
ยังมี เรายังมีโอกาสอยู่
ฮึบ
ยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่ สาม สองหนึ่ง ไป
นี่เหรอ
ยากไหม
ยากมั้ง
ถือว่ายากไหม
ไม่อยากไม่อยาก
เอ๊ะเจอแล้ว
ไม่ยากหรอไม่ยากหรอโอ้โห
ไม่รู้อ่ะใช่ไหมนะ
ไม่ได้อยู่
เราส่งมาก่อนเราส่งมาก่อน
ทางจะยากอยู่
โอ้ไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทันชัดเจน
อุ้ย เฮ้ย
ไม่นะพี่นนท์ไม่นะพี่นนท์
ไม่ทันอีกแล้ว
ถูกต้องคำขาดตาเอ้ย นี่หมวยอีกแค่คะแนนเดียวจะชนะแล้ว
แม่งเอ้ย
โอเคพอแล้วนะ
ไม่เอาไม่ร้องเพลง
ห้าสี่ สามสองสองหนึ่งไป
เอ่อ
หืม
อะไรวะ
หึ
เหรอ
เอ้ยไม่ยากนี่ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ไม่ไม่เลย
แต่ต้องแต่ต้องแคปให้ถูกนะแต่ต้องแคปให้ถูกนะว่าถูกไหม เนี่ยสิ่งที่ยากของมัน
Do it! Just do it!
นี่เหรอ
ถ้าแคปถ้าแคปผิดก็ถือไม่นับนะผมบอกก่อน
นะไม่ใช่นี่หว่า
เหมือนจะใช่แต่พอเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ ว้าว
ถ้าแคปผิดไม่นับนะต้องแคปให้ถูกนะ
อืม
ใช่ใช่
นี่ป่ะไม่รู้อ่ะมั่วส่งไปก่อน
อ๋อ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 
อุ้ยภาพพี่ใหญ่เกินเมกว่า
เอ้ยถูกอันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ใครส่งมาเจนุ่นเหรอ
เออ
เจนุ่นเจนุ่นไว
ถูกไหม
ถูกเออเจนุ่นถูกต้องเฮ้ย
เจนุ่นไวมาก
เขามาแล้วคนเนี้ย
เจนุ่นหนึ่งแต้มเย้เจ
เมลานี่มาแล้วฝั่งไอคิวของเขา
เย้ แปะแปะแปะตบมือเจนุ่นหนึ่งแต้ม
เอ
เย้
เย่ ทุกคนจะต้องยินดีกับพี่นะจริงกว่าพี่จะชาญฉลาดขึ้นมาได้นี่พี่หงุยมานานมากเลยนะ
ฟาเซียเขินกว่าเมื่อกี้เขาฟาเซียเปิดตัวแรกเลยแล้วฟาเซียก็ปัดทิ้งไปแบบไปดูตัวอื่นต่อ
โอ้โหเหมือนดาเกียตัวนั้นของผมเลย
พี่ก็เหมือนกัน
แบบเปิดเข้ามาแล้วแล้วก็แบบไม่เห็นมีเลยไปดูตัวอื่นแล้วกัน ไม่นะฟาเซียจบแล้ว
ขออนุญาตอัปเดตคะแนนนะ พี่หมวยเก้าคะแนนฟาเซีย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หกคะแนนไอแอมแซบหนึ่งคะแนนแล้วก็เจนุ่นหนึ่งคะแนนเย
พี่ตามแล้วนะแซบพี่ตามแล้วนะระวังนะระวังนะ
้เก่งมากเจนุ่น เก่งมาก
พี่จ้องตาอยู่นะระวังนะ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาสิมาสิ
อุ้ย
โอเค
ไม่นะ
ภาพต่อไปห้า สี่ สาม สองหนึ่งโก แปะโอ้โห
โอ้ อะไร
อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
โหลดสิเพื่อน
มองยากอยู่นะ
อ่าตรงนี้
ออกไปแล้วไม่นะ
หาไปเจอ
ต้องแคปให้ถูกด้วยนะต้องแคปให้ถูกด้วยนะ
โอ้โหไม่ทัน
โอ้ เก
ไม่
ไม่นะ
ิน
เน็ตไวมาก
หาซึ่งหาไม่เจอเลยนะ
เน็ตไวมาก
คนที่ถูกต้องคือคุณ
โอเค
เย้ หมวย
ขอบคุณมากพี่หมวยเย้พี่หมวยคือผู้ชนะเกมนี้ยินดีด้วยแปะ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 พี่หมวยได้รับรางวัลหนึ่งหมื่นกีบแปะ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 ให้ผู้ชนะเป็นคนปิดคลิปหน่อยครับปิดคลิปให้หน่อยครับไงก็ได้
โอเค โอ้
ก็
ไงก็ได้
สำหรับวันนี้นะคะ สนุกมากเลย แล้วก็ฝันดีนะคะทุกคน
เย้ เย้ขอบคุณมาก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 ครับแล้วมาเจอกันอีกโอกาสหน้าในรายการฉันคือใครในเกมอะไรก็ไม่รู้เย้
<laughs>
เย้
เย้
สิ่งดีๆพลังงานบวกพลังกลมถึงใจทุกคนนะครับขอบคุณขอบคุณ
เย้
ไปพี่จะไปนั่งดู skin เยอะๆนะ
ขอบคุณครับ ได้เลย
แม่งเป็นคนที่ไม่สนใจเลยนะ
เจดูเจดูต้องจำว่าเป็น skin นะเจแล้วก็แบบว่า
ฮะ
พอเขาเอามาทายเขาก็จะไม่ทาย skin
ขอบคุณทุกคนมากๆมากๆจริงๆนะครับที่อยู่จนจบผมทำสไลด์มาประมาณ สี่สิบหกสิบ ภาพอะครับแต่ก็ไม่ได้เล่นกันหมดเพราะเจอผู้ชนะก่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะนำไปเล่นสามารถดูที่ใต้ description ได้เลยนะก็ตั้งใจจะทำให้ทุกคนได้เล่นจริงๆถ้า อยากให้ปรับปรุงตรงไหนหรือว่าเสนอแนะตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้จริงๆนะครับก็ขอบคุณจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราอยากติชมอะไรผม พร้อมที่จะรับฟังทุกๆอย่างจากใจจริงนะครับขออนุญาตฝาก Twitch เล็กๆน้อยๆแล้วก็ YouTube เล็กๆน้อยๆนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแต่ถ้ายังไม่ชอบขนาดนั้นยังไม่ต้องกด follow ก็ได้แต่สมมติว่ามันชอบแล้วมันได้ความบันเทิงแล้ว อยากจะให้ช่องเราโตต่อไปก็รบกวนกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์หรือแค่ดูเฉยๆก็ขอบคุณมากๆจากใจจริงแล้วครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสยอดวิวเยอะถึงมากพอหรือว่าประสบความสำเร็จ ก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณมาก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 จากใจจริงนะครับขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ ลืมไปอย่างสุดท้ายนะครับถ้าใครอยากจะมาจอยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเกมฉันคือใครในเกมอะไรก็ไม่รู้สามารถมาทักทายใน Twitch หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างได้นะหรืออยากให้เป็นสตรีมเมอร์คนไหนหรือว่าเป็นเกมอะไรในรูปแบบที่แตกต่างกันไปสามารถแนะนำข้างล่างได้นะครับยินดีทุกความเห็นมากๆเลยครับ แล้วเจอกันนะครับขมุยขมุยขมุย